เฮ้ยมึงขับรถไปนี่เลยไปบ้านไอ้นี่เลยไปสี่คนเนี่ยไป บ้านในเนี่ย
ซาเวีย
เออ
รู้ก็
แล้ว
ซาเวียสปอร์ตนะ
เออ
ของในตัวกู50 ล้านของในตัวกู
เอาไม่ต้องลงรถเนี่ยครับ
โอเค
ไม่ปล้นไม่ได้
เราไปเปิดเขามันก็เปิ้ลได้ป่ะถ้าเราเปิดอ่ะ
ตาไม่รู้จักเอ้ยอาตี๋ไม่รู้จักเหรอตอนที่ผมเปิดกาชาเยดีจีอ่ะผมจำขึ้นใจเลย300เอ้ยเกรดซี700ใบ
เออ
แม่งใส่ผมเละเลยเฮีย
พี่ยังจำได้เลยไอ้เหี้ย
เกรดซี700ใบมันเอาหมดเลยเหรอเอารถมาขนเลยเหรอ
มันยืนที่ตู้อ่ะมึงมานี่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่มานี่มานี่โอ้เกรดซีเต็มเลย เฮีย
เดี๋ยวกูยืนเฉยๆผมไม่เกี่ยวนะครับ
เพราะว่าเป็นงอมกันกี่วัน พวกไอ้เหี้ยเจ๊อะ
เยอะนานเลย กูบอกเลยรอบเนี้ยไอสัตว์เข็ดอะไอ้เหี้ย
ไม่กล้าแขวนใครอีกแล้วต่อไปแล้ว
ก๊อตมันไม่ชอบพูดไม่คิดหน้าไม่คิดหลังอะ
ตอนมันมาแบบไอ้แจ็คขอโทษเพื่อนเดี๋ยวกูตบตูดมึงหายงอนแล้วเพื่อนโอ้โหผมอยากจะด่ามากเลยรู้ว่าตอนนั้นอะ
เห็นอยู่กูก็บอกแล้วมันพูดเหมือนแบบประชดอะยังไงไม่รู้อะพูดแบบว่า
เฮ้ยซาเวจเพิ่งเล่น airdrop เสร็จ เนี่ยซาเวจได้ airdrop
เราบ้านเลยลุงเราบ้านเลยไปเที่ยวดอกก็ได้นะ ไปเที่ยวดอกของมันจะพอเปล่า
airdrop
บ้านเดียว
โอ้โห
เสียเงินมึงเห็นไหมล่ะมึงจำได้ว่ามึงอยู่ไหนอะ
ไม่ทันไอ้เหี้ย
เสียเงินอยู่ตรงไอ้นี่ตรงที่พาวรถ
พาวรถ
มาทัน
ทันเปล่า
ในเมือง
ไม่หมายถึงตอนเนี้ยไอไป
ไม่ทัน
ทานไปทานเพราะมันไล่ชุบอยู่
หมายถึงเลเบลทันเปล่าเจ็บคอ กูจะได้ช่วยร่วมช่วยสู้ไงสี่คนมันอาจจะพอได้อยู่ไง แปลว่ามันได้ airdrop แปลว่ากูบอกให้เลย
แล้วมันก็คนเยอะไง
มันไม่ต่ำกว่า20แน่ไอ้เหี้ยถ้ามันได้ airdrop เนี่ย
นี่ขับกลับมาโอเค
น่าไวขนาดนั้นมั้งมันคงมือขึ้นอ่ะ
เออมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องชุบเพื่อนต้องอะไรอีก
เฮ้ยไอเบิร์ดมึงไม่เล่น AP บ้างเหรอ
AP ขายไปแล้ว
ดีปะ
ดี สวยเหมือนกันแต่ว่าใส่ AP ใส่ปาเต็กดีกว่า กูเลยขาย
ถ้าแบบกูนะกูมองว่าโรเล็กสวยกว่า
พารถตรงไหนจ๊ะ
ถ้าเอาความสวยสำหรับความเท่เลยกูว่าชอบโรเล็กนะมันใส่แล้วมันเท่ดี แต่แบบว่าถ้าใส่แล้ว luxury กูให้ปาเต็ก
เอ้ยอติจำได้ว่านาฬิกาที่ผมบอกอติอะ ตั้งแต่เดือนมกรา
ไอ้ที่มีแสง
เดือนแล้วเนี่ยยังไม่เดินเลยเวลา
เฮ้ยพวกมึงต้องมีนะเว้ยเอาจริงๆควรมีนะควรมีนะ
เวลายังไม่เดินเลยอะตั้งแต่เที่ยงคืนวันนั้นก็ยังไม่เดินเลยอะ
คนมีอ่ะไม่ใช่นาฬิกานะ คนมีอ่ะตังค์ มาใช้ไม่มีเลย
มึงไหวอยู่แล้วน้องมัน ระบบผ่อนด้วยเดี๋ยวพาไปผ่อน กูก็ผ่อนมาอยู่ตอนเนี้ย
ให้พูดดี
ใส่แล้วมันดูเท่เว้ย
ไอ้จุกแล้วริชาร์ดมิลที่มึงไปซื้อมาที่อลันอะเท่าไหร่วะ
ๆไม่อยู่
เนี่ยเต็มเลยข้างหน้า ไปปลดปล่อยมันดีกว่า
ไปคุยดิ
หัวหน้าแก๊งอยู่ไหนครับ
หัวหน้าแก๊งไม่อยู่ครับ
ไปไหนครับ
น่าจะติดธุระครับ
ไป เอาหัวหน้าแก๊งไปกินเหล้า
เขาได้บอกอะไรทิ้งไว้ปะ
ไม่ได้บอกครับ
พวกมึงจะเอาไอ้สัตว์ถ้าจะเอาเข้ามาไอ้เหี้ย
ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้ข่าวเลย ใช่ไหมครับ ไม่รู้ข่าวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โกหกปะเนี่ย
มีคนอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นแจ็ค
ใครครับ
แต่เดินมาแล้วนะ
แต่ว่าให้ผู้ชายพูดแทนนะครับ บอกเพื่อนบอกผ่านเพื่อนมา
ใช่ครับเขาอยู่ครับ
รับผิดชอบคำพูดไหม
วันนั้นพี่ผมพูดไปว่าปลดปล่อยผมทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ แต่ว่าพร้อมแล้วใช่ไหมครับวันเนี้ย เราไม่เคยตีกันนะใช่ไหม
ใช่ครับไม่เคยครับ
ก็ถือว่า เก่าดีครับข้ามรุ่นเลย ท่านมั่นใจในแก๊งตัวเองสูงจัด อะไรอะไรพรุ่งนี้นะครับ
พี่ผมน่าจะมาพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ครับ
เหี้ยแก๊ง C8 ปะเนี่ย
อยากได้ระดับไหนครับ
ระดับไหนนี้คือหมายความว่ายังไงครับ
เจ้าควรต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม
สูงไปต่ำหรือว่าต่ำไปสูง
เดี๋ยวแป๊บ
ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับเพราะว่าผมก็ตัดสินใจอะไรได้ไม่เยอะครับ
ถ้าเป็นพรุ่งนี้สิ่งที่ต้องตัดสินใจวันนี้เลยก็คือ ไม่มีดีเลย์คนเข้าออกแก๊ง
ก็คือเข้าออกได้ตลอดเลยถูกไหม
ใช่ครับ
หมด limit เลยได้ปะ
ปลดเลยเล่นกับจักรพรรดิ
กล้าไหมกล้าแบบกล้าเสี่ยงไหม
ตามนั้นก็ได้ครับ
อะไรวะ
ก็อย่างนั้นสิวะ
เออไหว
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
สัก6 โมงเย็นก็ได้ครับ
อันนี้พี่พูดปกตินะแจ็คพี่อยากแบบ
อะไรดี 6 โมงเลย
มี
<laughs> กูโดนนวดก่อนเลยเหรออันนี้ลุงเอาไงอันนี้พูดปกตินะ
เอาเลยเอาเลยแจ็ค
สะดวกเวลาไหนก็ได้ครับ
พี่อยากให้มีสกอร์อะได้ปะให้มันมี
ต้องมีหรอก
จุดอะ
เอาเรื่อยๆเลย ถ้าเขาพูดมาแบบถ้าเขามั่นใจในแก๊งตัวเองขนาดไหนเอาเรื่อยๆไปเลย
เขาก็หายไงมีสกอร์เนี่ยมันทำให้เขาไม่หายด้วย
ล่าสุดเสาร์อาทิตย์โดนมาเท่าไหร่80กี่วันนะ
4 วัน
ไป150ไหมล่ะถ้างั้นน่ะถ้ามึงจะเอาสกอร์อะ
เอางี้ ถ้าคุณเล่นไม่หนีอ่ะก็ไม่นับสกอร์เห็นไหมหนีปะคิดว่าตัวเองจะหนีปะแก๊งมาจากเมืองร้อนมาวันนี้ใช่ป่ะลุง
มึงร้อนคืออะไรวะ
ไม่แน่ใจแต่ย้ายมาทั้งเซตเลยเอ้ยทั้งเซตเลย
เอาจริงป่าวะอันนี้
มันเอาเรื่องอยู่นะ มั่นใจตัวเองดิกูชอบ
หนีปะผมถามแล้วคุณจะหนีปะ
ไม่บ้านเขาเป็นบ้าน tier หนึ่งอยู่เลยมึง
ได้พูดแล้วว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน
เอางี้
ตะโกนอะ
มึงต่อรองให้เขาก็ได้เขาอยากได้
เอางี้
อะไร
บ้านคุณไม่มีคฤหาสน์ใช่ไหมไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มี service ใช่ไหมมีพวกงานผมไม่เล่นบ้าน
ก็คือ JK ไม่เล่นบ้านให้ใช่ไหมครับ
ตอนทั้งคู่ไม่เล่นบ้านเอาไหมแบบนี้โอเคปะ
ทั้งคู่เหรอครับ
ดีไหม แต่ขอแค่อย่าหนีนะ
ถ้าคำตอบนี้ผมให้พรุ่งนี้ดีกว่าครับ
หัวหน้าเอาอยู่แล้ว ไม่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบ
รอเขา ตัดสินใจดีกว่า
แล้วว่าพรุ่งนี้ต้องมาคุยใหม่
ใช่ครับผมรับเรื่องได้ไว้ได้ครับแต่ตัดสินใจได้ไม่เยอะ
ขอพรุ่งนี้ครับ
ได้มีปัญหาให้เขาก็ได้ให้เขาตั้งตัวก่อน
ได้ครับได้เตรียมตัวเลยครับ กี่โมงนะ
สะดวกตอนไหนครับตอน ช่วงเย็น
ได้หมดครับเสนอมา
ประมาณทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ
เอาค่าต่อรองดีกว่าแทงคนให้ผมคนหนึ่งเลย ได้ปะ ผมอยากเล่นตอนนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าค่าต่อรองแล้วกันค่ารอแทงคนให้ผมคนหนึ่งเด็กแก๊งคุณอะ
ผมไม่อยากทำกันเองครับ
เอาเปล่า
เอาเหี้ยอันนี้ให้ต่อรองเนี่ยนี่กูอุ้มมึงได้เลยนะเนี่ย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไปเนี่ยอันเนี้ย รักกันจริงหรือเปล่า
ทำให้ไม่ได้ครับ
ใครก็ได้สักคนหนึ่งอะ
ผมทำให้ไม่ได้จริงๆครับ
คนอื่นก็ทำได้บ้าง
ว่าพรุ่งนี้ดีกว่าไหมครับ
ก็เนี่ยค่าต่อรองเนี่ย
ค่าต่อรองพรุ่งนี้นี่ไง
เอาเป็นอย่างอื่นแทนไหมครับ
ไม่เอาดิไม่ต้องการอ่ะ
งั้นพวกผมไม่ทำอะครับ
งั้นโดนตอนนี้นะ
โดนเลยนะตอนเนี้ยจะเอาไง
ยังไงพวกผมก็ไม่ตีกันเองอะครับ
เฮ้ยไม่เรียกว่าตีกันเองหรอกอันเนี้ยเรียกว่ารับข้อต่อรองไงรับข้อเสนอไง
พวกผมแทงกันไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
อยู่ด้วยกันมานานนะครับ มันทำกันไม่ลงแล้วครับ
จะได้ผมแทงให้ไหม
งั้นแทงผมก็ได้ครับถ้าแทง
ไม่ถ้าพี่เขามาแทงก็เหมือนเล่นเลยหรือเปล่า
เฮ้ย
แก๊งไม่รักกันเลยเหรอ ปล่อยให้แทงง่ายจัง
ไอ้ยคุณไม่พร้อมนะ มีแต่เสียก็เสียนะครับ ตอนเนี้ย
ติ๊กตักติ๊กตัก
เอ้ยไอติมึงเรียกคนในแก๊งเรามาให้หน่อยเดตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่กลัวก็ได้นะ เรียกมาตรงนี้ให้หน่อยเด
เออมันจะอาจจะยังแบบไม่กลัวนะ
เรียกมาให้หน่อยเด รอก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเรียกคนในแก๊งผมมาก่อน
ได้แค่ JKFC ใช่ปะ
ไม่รู้
ถ้ามึงตะโกนมาแหละพูดไปเขาได้ยินมาละ ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ได้ตะโกนไม่ได้ตะโกนอะไรรู้
ไม่ใช่นะแคทไอ้นี่
ไม่วงปกติมันได้ยินนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อยู่ตรงเสาเนี่ยมันได้ยิน
เขียนว่าอะไรเขียนอะไร แกเขียนว่าอะไร
JAK
ไม่มีใครแทงใครครับทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวผมขอปรึกษาแก๊งผมก็ได้ครับแป๊บนึง
เออดีครับดีอยู่อันนี้ เขาถ่ายอยู่
แต่คุณสามารถแทงกันเองก็ได้นะ เนี่ยมันจะได้แบบ
ถ้าแก๊งผมมาครบมันจะเป็นอีกช้อยหนึ่งอะดิ
เนี่ยคุณเสียสละก็ได้เนี่ยลองแทงสักคนหนึ่งก็ได้แต่ไอหัวฟ้า
คนพูดอะไอคนเจรจาคนเจรจา
ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไม่แทงกันเองอะครับ
เฮ้ยถ้ามึงแทงปุ๊บมึงหล่อเลยนะเว้ยแบบไอ้เหี้ยกูปกป้องอ่ะรอวันพรุ่งนี้ซ้อมดีกว่าเนี่ยลองฝืนคำสั่งสักครั้งสองครั้งจะเป็นไรไป
ไม่เอาดีกว่าครับ
โอ้ไวด้วย
อาจจะมีคนสักคนคิดแบบกูก็ได้นะใช่ป่ะ
ใช่ครับ เฮ้ยมันมาแล้วนะ ได้กลิ่นความหิวโหยปะได้กลิ่นมาเนี่ยมาเรื่อยๆแล้วดูดิ
เหี้ยไข่ว่าใส่เกาะรอเลยไอ้สัส
เอายังไงครับ ถ้าคุณแทงอ่ะถือว่าผมก็รับคำขอของคุณไงว่าพรุ่งนี้ ช่วยไม่ได้บอสคุณไม่อยู่เองนี่วันเนี้ยใช่ไหม
ไม่แทงครับ
อุ้ย ไม่ใจแข็งจัง
เพราะผมก็ตัดสินใจอะไรได้ไม่เยอะครับ ก็รอต้องรอเขาอะครับ
ก็นี่ไงก็บอกอยู่นี่ไงว่าเนี่ยแทงกันไปเลย รับข้อเสนอนี้ไว้
ถ้าแทงกันเองก็คงไม่แทงครับ
เสียน้อยเสียยากล่ะ ต้องเสียมาก
แจ็คนี่หลานลุงจริงๆ55เราจัด
ไม่แทงครับ
นิดนึงนะ
ไม่แทงครับ
ไอเสียตรงนี้เสียเยอะนะเว้ยเอาดี
ไม่แทงครับ
ๆ save ดีกว่าไหม
อ๋อเห็นเปลี่ยนชุดกันแล้วนี่ ตอนแรกอะ
ไม่เห็นมีแล้วน่ากลัวเลยแค่แทงเพื่อนเอง เอาไปเย็บแผลเขาก็ได้
ให้แจ็คแทงให้ก็ได้คนหนึ่งมั้ง งั้นให้คนในแก๊งผมแทงให้ไหมล่ะครับ คนหนึ่ง ค่าต่อเวลา ทำไมแก๊งเราน้อยจังวะ ไอ้คนเรามีแค่นี้เองเหรอ
สวัสดีครับลุง
เมื่อกี้ไปอาดอกก็ประมาณนี้แหละ
เหรอ
เห็นจำนวนคนแล้วเขาน่าจะสู้ได้มั้งเขาเลยแบบไม่เอาดีกว่า
ยาวอะ สาระที่หาย
สั่งสอนสักดอกไหมแจ็ค
ถ้าเป็นพรุ่งนี้พร้อมกันมาคุยกันพร้อมๆกันไม่ดีกว่าเหรอ
เนี่ยก็บอกให้แทงเนี่ยเดี๋ยวรับข้อเดี๋ยวข้อคำร้องขอเนี่ยรับไปเลย เดี๋ยวจัดการให้วันพรุ่งนี้เลย
เอาละเอาละ คุยใหม่ละ เชี่ยเข้ามาเยอะว่ะ กี้เขามีสี่เราก็ไหวอยู่นะ นี่เขามา20กว่าแล้วเยอะกว่าเราแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย แต่ว่าแทงดูก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไปเพื่อนเปิดแล้วรออะไรกันนะ เนี่ยเหมือนเดิม
อย่าถึงมือพี่กับลุง
ไปเด้งไปเด้งนั้น
เยอะนะ
ชูไปโชคครบ โอเค
สวยพี่จิโร่
ซ้ายซ้ายซ้ายช่วยเพื่อนหน่อย
โชคตื่น
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยว
พี่โชคชูพี่โชคไทยชูพี่โชคแล้วนะชูพี่โชคแล้วนะชูพี่โชคแล้วนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะครับ
เออ หมดแล้ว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 
ไอ้ไปจุดไปเนิร์ดไปจุดไปเนิร์ดไปจุดไปเนิร์ด
ซ้ายหลังซ้ายหลัง
ไม่ใช่กูพลิกหน่อยเหรอ
ตาเด้งพี่ใครตาเด้งพี่ใครตาเด้งพี่ใครตาเด้งพี่
เฮ้ยไม่ต้องถึงมือว่ะ ภูมิใจตัวว่ามึงว่ะ
กูไม่ช่วยไม่ได้มันจะตาย ช่วยเพื่อนอยู่ ช่วยพิงอ่ะ
เฮ้ยมึงปล้นด้วยปล้นไป
อะไรเหี้ยกระจอก
ปล้นไปปล้นไปปล้นไป
กระจอกอะไรเหี้ย
ไม่ต้องชุบแล้วจะได้ดูว่าเรา
เอาเงิน
อะไรไหมครับพี่
เอาเงินมาอย่างเดียวปล้นเอาเงินมา
ปล้นแล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะครับ
นี่ครับลุงบอกให้ปล้นอย่างเดียวครับ
ปล้นเอาเงินอย่างเดียวเงินอย่างเดียวพอ
เด้งเด้งหน่อยเด้งหน่อยตามเลยตรงเนี้ย
คนไม่ได้หน่อยนะคะ
ขอแล้ววะว่าไง จะเมื่อกี้มันใครฆ่าวะเมื่อกี้ที่ใครที่ชุบตรงเนี้ยสองคนตรงเนี้ยให้ใครฆ่ามาปล้นดิ
ปล่อยไม่ต้องแทงเขาปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ได้
ไม่ต้องแทงปล่อยไปคนนึงอ่ะ
คนที่เพิ่งเข้ามาไม่ต้องแทงนะครับ
เออปล่อยไป
อีกหน่อยไม่ต้องมีเราก็ได้น้องลุง
11 บาทกูเอา11 บาท
อยู่บ้านอย่างเดียวพอ
11 บาท
ไม่ต้องแทงนะครับพี่
เอาหมดพี่เอาหมด
ช่วงนี้เราไม่มีนะเราต้องเอาหมด
เฮ้ยแล้วก็ตื่นได้ไง
พี่เจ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 ลุงบอกไม่ต้องแทงพี่พี่เจ
ไอ้ของมันเยอะจริงว่ะแก๊งเนี้ยมีอาวุธมีปืนมีมีดแบบต่อหนึ่งคนเลยอ่ะ
มีบวก8ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ปืนบวก8ด้วยเหรอ
เป็นตูดด้วยเหี้ยผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้
คุยบวก8เหรอไอ้เหี้ยตียากจัดนะไอ้สัตว์
8บวก8ลุง
แก๊งนี้ติดของเยอะจริงแก๊งเนี้ย
งั้นบวก8จะต้องเหลือบวก0เนี่ยทั้งนั้นอ่ะ
รับภาพยังไม่มีอะไรเลย
เย่
เขาจะได้มีเป้าหมายใหม่ในชีวิต
เฮ้ยใครสายฟาร์มมาเอากุ้งดิ
ผมพี่โอ้ยของชอบพี่กุ้งพี่เบิร์ดอยู่ไหนครับ
เอาแต่เงินเดียวแต่เงินพอ
เอาแต่เงินมึงเอาแต่เงินเบิร์ด
นะไม่ต้อง
หนาเอาหมดหนาเอาหมด
มัน11 บาทอะดิไอ้เหี้ยไม่คุ้มค่ามีดเลยเมื่อกี้ลงมาแทง
กุ้งตกนานนะครับ30 วิในตัวหนึ่งครับ
โอเคโอเค
ครับผมเข้าทีการไม่ทันครับ
ถ้าคนเดียวไม่ได้ก็เอาทั้งหมดนี่แหละ ก็ตามนี้แล้วกัน
ไปดีกว่าไป
ลุงนอนไปเลยครับลุงนอน
ย้ายน้อง
โอเคทำงานต่อเดมอนทำงานต่อ
ไปเลยเบอร์ออนไป
เจอกันครับผมเจอกันสุดแดงเจอกัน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 
ยก
เฮ้ยเวลามึงถึงพรุ่งนี้
ขับรถมาชนอ่ะ
4 5 6 7 8 9 10 โมง
ไม่รู้ว่าแต่เมื่อกี้ผมเจอวอลแวร์ซาเวทแทงอ่ะประมาณ 5-6 ทีอ่ะ วอลแวร์ซาเวทเขากะอีโมเลยอ่ะเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
น่าจะมันว่ะมันเล่นเป็นด้วยเมื่อกี้มันการอีโมกูแบบ3 รอบติดเลย
มันมีคนหนึ่งชุบโหดอยู่นะฮะชุบแล้วแม่งแทงสวนอ่ะแทงสวนแล้วแม่งชุบได้อ่ะ
สูตรชุบอะแหละสูตรอะแหละ
ใช่ใช่ ผมจะไปทำ
มึงเคยดูหนังเรื่องนี้ป่ะหนังอินเดียแบบนี้เลย
อืมใช่ที่เป็นในตำรวจอ่ะ
ที่มัน
มาช่วย
ที่มันยิงเป็ดนะพี่
ยิงเป็ดไม่ใช่สัตว์คนละเรื่องไอ้เหี้ย
ยิงปืนนี่แหละยิงนัดหนึ่งรถระเบิดอ่ะ
ที่มันเอาธนูมาเป็ดเอาเป็ดมายิงเหรอไอ้จุก
ใช่มันมียิงเป็ดด้วยลุงมันมีเอาเป็ดมายิง
กูรู้
แต่ตอนแรกเขาบวก5 ไปบวก8แล้ว
มึง อย่าเปิด
ไม่เจอ
มึงอย่าเปิด มึงอย่าเปิดอินเดียนะ
เฮ้ยแต่บวก8นี้มันไม่ได้ง่ายๆนะเว้ยไอ้เหี้ยกูตีไป40 ล้านนะ50 ล้านอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมีคนตัดคลิปกูไปลงแบบไม่กี่ทีติดอ่ะกูโดนด่าอยู่เลยอ่ะ
ด่าเสียจริงครับด่าเสียจริงนะ
เขาไม่มาดูกูวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ตัดตรงนี้วะเนี่ย
เออแม่งไม่ตัดตอนกูตีไม่ติดไว้สัตว์ที่กูแบบท้อแล้วกูไม่อยากตีอ่ะไอ้เหี้ยหยุดตีมา2-3 เดือนอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงไม่ไปถามเขาบ้างว่าเขาตีติดบวก8กี่ทีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงไปถามเขาดิ ใครมีเบอร์ไว้ไอ้เหี้ยลองโทรไปถามเขาดิว่าตีบวก 8 กี่ที
ผมไม่มีครับ ให้
ไม่กูไม่ได้ถามมึงไอ้สัตว์กูไม่ได้ถามมึงว่ามึงมีหรือไม่มี
ไอ้แจ๊คมึงร้อนตัวทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวถามให้ไงผมไม่มีผมก็เป็นคนปล้นไงผมก็คิดรู้ก็ถามผมไง
ไม่เขาบอกเขาพูดกับไอ้นี่หัวไหล่เขา
อ๋อ
อยู่ดีเสียงมึงดังเลย
กูบอกเลยน่าจะไม่ถึง10 ทีเหี้ยเขาตีอ่ะ
อ้าวปรับสดโดย X ไง อ้าวหนูกำลังตีอยู่เหรอจ๊ะนี่มา
แรปสดอะแรปสดอะโชว์สด
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน